กำลังคุยอยู่นี่ไงคะ มันก็จะแทรกได้ยากกว่าแนวนอน อันนี้คือคำพูดของคนที่เขา อ่านมาแล้วก็มีคนชมให้เยอะเนาะ
สาวี
ก็เหมือนที่น้องสาว น้องปุ๋ยเนาะน้องปุ๋ยเขาก็จะบอกว่า หนูน่ะมีคนชมทีละหมื่นกว่า แต่ก็ได้เหรียญเซน30-40เพราะว่าแนวตั้งมันแทรกยาก แต่เราก็เห็นแทรกเยอะอยู่นะ แต่วันนั้นน่ะยายหอมขึ้นแนวนอน แนวนอนแต่มีคนเข้า10กว่า love เนาะ10ประมาณถ้าจำไม่ผิด16 love นี่แหละ เพราะว่าแนวนอนมันต้อง ถ้าไม่ใช่คนที่คุ้นเคยกันจริงๆเขาจะไม่อยู่ให้เรานานเหมือนแนวตั้งนี่ก็คือ จะมาเยอะก็จริงแต่เป็นการเอาดวงตา แต่ไม่ได้เอาแบบ ไม่ค่อยใช้ด่านเนาะเป็น เรียกว่าขาจรมากกว่า แล้วก็มีขาประจำในช่อง แต่ว่าแนวนอนหนูอย่าใช้เสียงแม่กำลังไลฟ์สด แต่แนวนอนมันจะเป็นลักษณะของเพื่อนมาช่วยเราเยอะแล้วอยู่ช่วยเรานาน ประมาณ40กว่านาทีตอนนั้นนะมันก็ได้เกือบเหรียญต่อรอบครั้งนั้นนะเนาะ40กว่านาทีมันได้เกือบเหรียญ ขาดอีก11เซนหรือไงนี่แหละมันจะได้10ได้เหรียญหนึ่งเนาะ แล้วก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องจะช่วยเราเช่นกันนะคะ ว่าพี่น้องในช่องจะมาอยู่ให้เรานานไหมรับชมให้เรากี่ด่านจะอะไรจบไหมเนาะแล้วก็แนวตั้งวันนั้นเดี๋ยวข้าวหอมไปตัดไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ชุดเดียวน่ะ ได้90กว่าเซนนะคะไฮไลท์ของแนวตั้งนี่แหละ ตัด5นาทีไฮไลท์นั้นน่ะได้90กว่าเซนเกือบเหรียญเช่นกันเนาะก็เลยถามว่าแตกต่างกันบ่แตกต่างดอกนะคะ แต่ว่าถามว่าทำไมต้องอยากขึ้นแนวตั้งบ้างแนวนอนบ้างก็เพื่อเปิดรับเอาดวงตาข้างบนนะคะ แล้วก็เพิ่มสมาชิกเข้ามาในช่องเราด้วยแนวตั้ง แล้วก็ ดวงตาลมบนน่ะถ้าเราได้ เราขึ้นบ่อยเขาจะเสริมเข้ามาให้เราบ่อยเขาก็จะเปิดค่าให้เรานานเหมือนกันเนาะเหมือนของสาวภูทรวันนั้นอะ ไล่ไปไล่มาได้เกือบ 7,000 เนาะ 7,000 ดวงตา แต่ว่ายายหอมก็ไม่เคยถึงเนาะมากสุดก็แค่ 3,000 นะคะ ก็คือถ้าขึ้น2รอบอะ 3-4,000 ได้อยู่ถ้าขึ้น2รอบแต่รอบเดียวนั้นมันไม่เกิน 3,000 เนาะแต่ของสาวภูทรน่ะ เขาถ่ายกับข้าวเวลากินข้าวกินอะไรเงี้ยก็จะมีคนเข้าไปในช่องเขาวันนั้นอะประมาณ100เกือบ200ดวงตาอย่างเงี้ยมันขึ้นที่ 6,900 วันนั้นนะเนาะสาวภูทรชี้แจงเข้ามาให้ดูว่ามันขึ้น 6,900 เลยยายข้าวหอมมันขึ้นเกือบ 7,000 ก็เลยบอกว่าอย่าลงอย่าลงเดี๋ยวจะดันไว้ให้เดี๋ยวจะดันไว้ให้อย่าลงอย่าลงก็เอาเครื่องเก่าไปดันไว้เนาะ ก็กะว่าคนเยอะมากๆเราก็ทักเข้าไปด้วยให้เพื่อนมีได้คุยกันกับเราอย่างเงี้ยเนาะเขาก็อยู่ฟังเราคุยกันนะพี่น้องนะ เขาจะมาช่วยเราเนาะ มันแล้วแต่กรณีแต่ว่ายายข้าวหอมน่ะจะเข้าไปตั้งแหละแต่ว่าวันที่12เขาก็จะตั้ง กำหนดเองให้เราแล้วเนาะวันที่12เพราะว่าเรากดไปแล้วเนาะเรากดแล้วว่า เขาจะทำให้เราวันที่12แบบอัตโนมัตินะคะยายหอมก็เลยไม่ทำอะไรเลยก็ปล่อยเลยตามเลยเนาะ มันแล้วแต่คือกันว่ามีเพื่อนเข้ามาในช่องน้อยหรือหลาย แต่แนวตั้งน่ะเราจะเพิ่มสมาชิกในช่องได้เยอะขึ้นเพราะว่ามันไปทางคลิป Short เนาะ ภาพที่เรากำลังคุยอยู่ตอนนี้เนี่ยมันไปอยู่ที่คลิป Short แน่นอนนะคะใครที่กำลังรูดคลิป Short อยู่ตอนนี้คือเจอเราแน่นอนนะคะเจอเรากำลังนั่งกินไก่อยู่แน่นอนเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแนวนอนมันก็ไม่ผ่านเข้าไปในคลิป Short นะคะมันก็เลยไม่เพิ่มดวงตาแต่คนมากก็จะเป็นสมาชิกในช่องของเราเข้ามานะคะ ถามว่าแตกต่างกันบ่แตกต่างนะคะแต่ว่า แนวตั้งเนี่ยมัน ด่านมันแทรกยากของยายข้าวหอมนะแต่คนอื่นไม่เกี่ยวคนอื่นเขาตั้งได้แต่ยายหอมตั้งไม่ได้ไม่เคยตั้งได้เลยเนาะนะคะเครื่องน่ะมัน ไม่กดรับให้เรา ขนาดทำคลิปวนน่ะมันก็บอกว่า ไม่รองรับแอปนี้ยายหอมทำยากมากก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะคะก็เลยไลฟ์แนวนอนนะคะ ขอบคุณแม่โฉมเด้อนะคะนาวินสวัสดีครับจากพี่จีนะคะแม่โฉมสวัสดีจ้าจากแม่จีเนาะพี่นางเย็นขอบคุณหลายๆท่านเนาะนะคะยายนะถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงจะไม่ขึ้นตั้งนะนอนอย่างเดียวนะคะแมนแม่จีนอนอย่างเดียวแต่ว่ายายหอมคิดว่า ยายหอมจะตัดให้ไล่ นอนยายหอมไม่ค่อยมีเพื่อนมาเยอะเหมือนแนวตั้งไงยายหอมก็เลยขอขึ้นแนวตั้งสลับกับแนวนอนเพราะว่า แนวตั้งมันก็ดีแบบนึงแต่ว่าแนวนอนมันก็จะดีแบบนึงแต่ว่ายายหอมอาศัยไฮไลท์ในการทำแนวตั้ง เพราะว่ายายหอมไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโออย่างลงเลยแม้แต่คลิปเดียวมื้อนี้เขาเลยขอโอกาสตัดไฮไลท์นะคะ ก็ขอตัดไฮไลท์นี่แหละประมาณสัก3ชุดเนาะนะคะ อีกแค่10นาทีนิดๆก็ลงแล้วล่ะพี่น้องแค่10นาทีนิดๆนะคะ